สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทพระเสด็จสามปีพศนี้นะครับท่านสามเหรียญสามปีพศนะครับ เป็นปีพศที่ไล่กันมาเลยนะครับท่าน ทั้งสามปีพศนี้ครับท่าน เรามาดูครับว่ามันมี ปีพศไหนทั้งสามเหรียญนี่ครับที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน ถ้ามีมีเฮมากนะครับท่านเพราะว่าเป็นเหรียญที่หายากพอสมควรครับจำนวนการผลิตจะไม่ถึงกับมากมายอะไรนะครับท่าน สำหรับปีพศสองพันห้า ร้อยเท่าไหร่นี้ครับท่านคอยดูกันครับว่าจะเป็นปีพศอะไรมั่งครับ เป็นปีพศที่หายาก อยู่นะครับท่าน เรามาดูที่อัน เหรียญแรกก่อนนะครับนี่ครับเพราะทุกเหรียญทุกพศนี้จะเป็นลักษณะเดียวกันแบบเดียวกันหมดนะครับท่านเราเหรียญแรกนี่ครับตัวอย่างครับ แล้วก็ต่อมาเราก็ไล่แค่พศลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซูมกล้องขึ้นนิดหนึ่งครับเห็นไม่ชัดโอเคนี่นะครับ เหรียญแรกนี่นะครับท่านเป็นลักษณะของเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยนี่ครับ เก้าเหลี่ยมนะครับคิวเปอร์นิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยสวยงามมากนะครับ เก้าเหลี่ยมนะครับนับดูก็ได้ครับท่านไม่เป็นไรกันครับ มาดูกรอบเฟืองเหรียญนี้ครับเป็นไงบ้างครับนี่รู้สึกว่าจะสึกหรอไปนิดนึงนะครับเนี่ย เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับดูสิครับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ สำหรับกรอบเฟือง ของเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับท่าน โอ้โหครับสึกหรอไปเยอะทีเดียวเลยครับท่านแต่ก็เก็บได้ครับท่านเพราะว่าถ้าผลิตน้อยแล้วโอเคเลยครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับมาดูด้านหลังครับเนี่ยเป็นปีพศอะไรเอ่ย ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับท่าน นี่ครับเป็นปีพศที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากครับอันดับที่ห้าครับท่านอันดับที่ห้าครับ ใช่ครับอันดับที่ห้าครับเห็นแล้วครับมองแล้วครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามด้านล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาราบิกนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามการนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ จำนวนการผลิตนะครับสำหรับปีสองห้าสี่หนึ่งเนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่ เท่าไหร่ครับมองไม่ชัด เจ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน เจ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่านสำหรับปีสองห้าสี่หนึ่งนี่นะครับ ผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมมันจำนวนการผลิตมัน ถึงน้อยมากขนาดนั้นครับท่าน แต่ใน คู่มือของผมกลายเป็นอย่างหนึ่งอีกครับท่านไม่กล้าบอกครับมันเยอะเกินครับ นี่นะครับที่ผมได้ข้อมูลนี้มาครับ อยู่ที่ Google ครับ คู่มือนี้ครับ ที่ได้มาครับจาก Google ครับผมบอกตรงเลยครับท่านไปค้นหาก็ได้ ก็ได้ครับท่านว่า สิบอันดับของเหรียญห้าบาทที่หายากนั้น อันดับที่สี่อันดับที่ห้านี่คือปีสองห้าสี่หนึ่งหรือไม่ท่านไปดูนะครับเข้าไปหาใน Google Chrome นะครับ ค้นหาครับว่าเหรียญห้าบาทที่ผลิตน้อยที่สุด มีสิบอันดับอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเขาจะเปิดขึ้นมาให้ท่านดูเองครับเห็นเต็มๆเลยครับท่านนี่แหละครับเป็นคู่มือของแท้ครับ เพราะว่า เขาสะสมไว้ตรงนั้นหมดแล้วครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับตกอยู่ที่เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทครับท่าน สองร้อยห้าสิบบาทนะครับขยับขึ้นมาอีกห้าสิบบาทครับจากสองร้อยจนถ้วนนะครับท่านในระดับ ยู เอ็น ซี ครับสองร้อยห้าสิบบาทแต่ในระบบหมุนเวียนนะครับท่านเท่าไหร่ล่ะ ในระบบหมุนเวียนนะครับตกอยู่ที่เหรียญละ สี่สิบถึงห้า หกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่าน สี่สิบถึงหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ มาดูเหรียญที่สองครับเนี่ย เป็นปีพศอะไรเอ่ยนี่ครับสี่สองครับท่านสี่หนึ่งแล้วก็มาต่อมาเป็นสี่สองครับท่าน นี่ครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับท่าน ปีสองห้าสี่สองนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่ห้าสิบล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเหรียญนะครับท่าน ห้าสิบล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเหรียญนะครับท่าน ในระดับยู เอ็น ซีนะครับตอนนี้ขยับขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่านจากหนึ่งร้อยบาทขยับขึ้นมาอีกยี่สิบบาทครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เหรอครับเหมาะๆครับตกอยู่ที่เหรียญละยี่สิบห้าบาทถึง สี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่าน ยี่สิบห้าถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ มาดูเหรียญที่สามครับเนี่ยเหรียญที่สามนี่ครับเงาวับทีเดียวครับเหรียญนี้รู้สึกว่าจะ มีรอยขีดข่วนเยอะพอสมควรครับสำหรับเหรียญนี้ครับนี่ครับเป็นปีพศอะไรเอ่ย นี่ครับมาดูครับ ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสามครับท่านสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามนะครับ สองห้าสี่สามนี้นะครับท่านจำนวนการผลิตนี่เยอะมากๆเลยนะครับเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านเก้าแสนสองหมื่นเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านเก้าแสนสองหมื่นเหรียญนะครับท่านโอ้โหสุดยอดครับเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ย ในระดับ ยู เอ็น ซี เหรอครับ ตอนนี้ตกอยู่ที่เหรียญละ แปดสิบบาทไปแล้วครับท่าน ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านก็จริงครับแต่อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ราคาขยับเหรียญ ทุกปศขยับขึ้นมาหมดแล้วครับท่านสำหรับปีสองห้าสี่สามนั้นจากหกสิบขยับขึ้นมาอีกยี่สิบบาทเป็นแปดสิบบาทไปแล้วครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับเหมาะๆครับตกอยู่ที่เหรียญละ สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับที่ว่าอย่างนี้ ที่ว่าสิบห้าถึงสามสิบเพราะว่าตามสภาพครับ สภาพดีก็ตีไปเลยครับได้ไปเลยครับสามสิบบาทสภาพ เละๆเร็วๆหน่อยก็ สิบห้าบาทอย่างนั้นล่ะครับ